สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้จะเป็นวิธีคิดสูตรปักหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่เด่นสองตัวเดินดีสิบห้างวดติด ในส่วนนี้จะเป็นสถิติ งวดล่าสุดที่ผ่านมาสูตรได้สามกับห้าครับออกหกสาม สถิติงวดแรกครับ อันนี้คืองวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับคืองวดที่ออกสองสามนะครับงวดแรกสูตรได้สามกับห้าครับ ออกสองสามเลขที่เข้าหลักหน่วยล่างคือเลขสามครับ ต่อมาครับในงวดที่สองครับ ในงวดนี้ครับได้หนึ่งกับสามออกห้าหนึ่ง เลขที่เข้าหลักหน่วยเลขหนึ่งครับ ในงวดที่สามครับสูตรได้ศูนย์กับสองออกห้าศูนย์ ศูนย์เข้าที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่สี่ครับในงวดนี้สูตรได้สองกับสี่ครับออกห้าสี่เข้าเลขเด่นตัวที่สองมาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่ห้าครับสูตรได้สองกับสี่ครับออกสามสอง สองมาที่ตำหลักหน่วยนะครับออกสามสองเนาะต่อมางวดที่หกงวดนั้นสูตรได้สี่กับหกผลออกสามหกนะครับเข้าตัวที่สองมาหลักหน่วยครับ งวดที่เจ็ดสูตรได้ห้ากับเจ็ดออกแปดห้าครับ ห้ามาที่ตำหลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่แปดในงวดนี้สูตรได้หกกับแปดครับติดเลขคู่ครับออกศูนย์หก เลขที่เข้าหลักหน่วยเลขหก นะครับ ในงวดที่เก้าครับสูตรนี้ได้เจ็ดกับเก้าครับออกแปดเจ็ดนะครับ ในงวดที่สิบครับสูตรได้ศูนย์กับสองครับออกสองศูนย์นะครับอาจจะมีบางงวดมาที่สิบหน่วยล่างนี่นะครับ อย่างในงวดนี้นะครับงวดที่สิบสูตรได้ศูนย์กับสองติดมาสองตัวเลยครับเข้าที่สิบหน่วยล่างได้ทีนี้เข้าหลังหน่วยล่างคือเลขศูนย์ นะครับ งวดที่สิบเอ็ดครับในงวดนี้สูตรได้สี่กับหก ผลออกศูนย์หกเข้าเลขตัวที่สองครับ ในงวดที่สิบสองครับสูตรนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะครับ ในงวดที่สิบสองสูตรติดมาสองตัวเลยครับเข้าที่สิบหน่วยล่างนะครับออกเก้าหนึ่ง เลขที่เข้าหลังหน่วยเลขหนึ่งนะครับ ในงวดที่สิบสามครับสูตรได้หกกับแปดออกสองหกครับ งวดที่สิบสี่ครับสูตรนี้ได้แปดกับศูนย์ครับออกห้าศูนย์ งวดที่สิบห้าที่ผ่านมาครับ สูตรได้สามกับห้าครับออกหกสามเข้าตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยครับก็ถูกเป็นสิบห้างวดติดนะครับ คลิปนี้ จะคำนวณนะเทียบไปดูตั้งแต่งวดแรกที่แนวทางสูตรนี้เริ่มเดินนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับเราใช้ข้อมูลจากผลสลากจะเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่ สอง มกราคมหกแปดนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับ ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักหน่วยบนครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งนะครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับนำสามบวกหก ได้เท่าเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกแปดยี่สิบหก บวกหกสามสิบสองบวกเจ็ดสามเก้า บวกเก้า สี่สิบแปด บวกห้าผมได้ ห้าสิบสามตัวแรกบวกกันได้เลขสามบวกที่สองแต้มได้ห้าครับ ในงวดแรกครับแนวทางสูตรนี้บวกกันได้ เลขคี่ครับเด่นสามกับห้าเนาะออกสองสาม นี่คืองวดแรกครับที่แนวทางสูตรนี้เริ่มเดิน ต่อมางวดที่สอง มาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดที่สองครับ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ คือจะ ใช้ ผลของรางวัลหนึ่ง ในงวดที่ออกสองสาม คือ แปดศูนย์ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหน่วยบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่สาม บวกกับหลักสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ครั้งนะครับ นำหนึ่งบวกเก้าได้เท่าสิบบวกสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบห้าสิบเก้ายี่สิบหกสามเอ็ดครับงวดที่สองศูนย์นี้บวกกันได้หนึ่งกับสาม ผลออกห้าหนึ่ง งวดต่อมาครับสถิติงวดที่สาม อ่างวดที่สามงวดนี้สูตรได้ศูนย์กับสองครับออกห้าศูนย์เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ ซึ่งในงวดที่ออกห้าหนึ่ง ผลของรางวัลที่หนึ่งคือ ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ แนวทางสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่สาม นำไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ครั้งนะครับ นำหนึ่งบวกห้าได้เท่าหก บวกหกเป็นสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด บวกแปด ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ด สามห้า สี่สิบ งวดที่สาม ศูนย์นี้ครับได้ศูนย์กับสองออกห้าศูนย์ เข้าเด่นตัวแรกครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยแรก นี่คือสถิติงวดที่สามนะครับ สถิติงวดต่อมาครับงวดที่สี่ ในงวดที่สี่สูตรได้สองกับสี่ครับวันนั้นออกห้าสี่ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหมื่น บวกกับหลักร้อยบน คูณสามครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่บวกด้วยห้าคงที่ครั้งนะครับ นำสี่บวกเก้าได้สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบ สามสิบสอง สามเจ็ด สี่สิบสองบวกกันได้สองกับสี่ นี่คือสถิติงวดที่สี่ออกห้าสี่ เข้าดินตัวที่สองมาที่ตำหนักหน่วยครับถูกเป็นสี่งวด งวดต่อไปนะเราจะข้ามไปครับ ผมจะคำนวณนะที่ไปดูที่สองงวดนี้จะเป็นสถิติงวดที่สิบสี่กับงวดที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับก็ใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกสองหกเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น สถิติที่สู่เข้ามาในสี่งวดแรกนะครับ ถึงงวดที่ออกห้าสี่นะครับ ซึ่งในงวดนี้จะเป็นสถิติงวดที่สิบสี่นะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ แนวการสูตรนี้ครับ หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักหน่วยบน บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สี่ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งครับนำสี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบสองบวกแปด สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบแปดบวกกันได้แปดกับศูนย์ ในงวดที่สิบสี่ออกห้าศูนย์ เข้าดินตัวที่สองครับมาที่จำหลักหน่วย สถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ สู่ได้สามห้าครับออกหกสามนะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดเดียวห้าศูนย์เป็นตัวตั้งคำนวณครับ ผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง สูตรนี้วิธีคิด หลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่สาม นำไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งครับ นำหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด สิบหก สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบสามบวกไปสามบวกไปสองแต้มได้เท่าห้า สู่ สถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาสู่ได้สามห้า ออกหกสามครับ จากสถิติในสิบห้างวดที่ผ่านมา ทางสูตรนี้เด่นที่หลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นแบบคู่คี่ครับเด่นสองตัวนะครับ สูตรเดินดีสิบห้างวดติดนี่คือสถิติงวดที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ แนวทางสูตรนี้วิธีคิด สูตรนี้หลักหมื่น นำบวกกับหลักร้อยบนบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยบนนำบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยครั้ง ครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สาม นำไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สี่ บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยครับจะเป็นแบบสองตัวเนาะ นำเก้าบวกสี่ได้สิบสาม บวกห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด บวกแปด สามห้า สี่สิบตัวแรกงวดนี้ได้เลขศูนย์บวกไปสองแต้มครับ ได้สองนี่คือเลขเด่นตัวที่สองนะงวดนี้สูตรได้ศูนย์กับสอง ดินเลขคู่ครับ ได้ศูนย์กับสองนะครับ ถ้าถูกใจในส่วนนี้แคปภาพและส่งกันไว้นะครับ งวดที่สิบหกสูตรได้ศูนย์กับสองนะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้แคปภาพหน้าจอกันไว้นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ